ค่ะคันนี้กับ Civic FC ปี 17 1,800 ออโต้ตัว E ค่ะ มาพร้อมแผ่น KA และมี Auto Safety Care Plus ให้ราคาเปิดประมูลค่ะในราคา 360,000 บาทค่ะ
เชิญเลยค่ะลูกค้า
รับได้เปิดราคาได้ออนไลน์ ขอบคุณค่ะ กดรับราคาแล้วมากกว่าใช้ค่ะสู้ต่อบิดต่อตามราคาได้360,000บาท2,000ราคาเป็นค่ะ362,000 362,000 362,000 4,000ราคาไปต่อ360,000 10,000บาทนับหนึ่ง 6,000ราคาเป็นค่ะ366,000
นับหนึ่ง
366,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
366,000บาทนับสอง
นับสอง
366,000บาทค่ะราคา8,000 368,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
368,000นับสอง
นับสอง
368,000บาทค่ะราคาที่ลูกค้า30070เคราคา370,000บาท370,000นับหนึ่ง 370,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
372,000 374,000 374,000นับหนึ่ง 76เคราคา376,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
378ราคาเป็นค่ะ378,000 80 380,000 380,000มานับหนึ่ง
นับหนึ่ง
382,000 382,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
384เก็บราคา384,000 4,000 6,000 386,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
388ราคาเป็นค่ะ388,000 388,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
389,000ค่ะ390,000บาท390,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
390,000บาทนับสอง
นับสอง
390,000บาทค่ะ 2,000 392,000บาทนับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง
394เก็บราคา6,000ราคาเป็นค่ะ396,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
396,000บาทนับสอง
นับสอง
398,000 398,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
398,000บาทนับสอง
นับสอง
398,000บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า
ออนไลน์
400,000 บาทเก็บราคา มีมากกว่ากดสู้แข่งขันราคาได้400,000 บาท400,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
400,000 บาท2,000 402,000 บาท402,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
402,000นับสอง
นับสอง
402,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข30315 4,000 404,000นับหนึ่ง 404,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
404,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า30 6,000ราคาเป็นค่ะ406,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
406,000นับสอง
นับสอง
406,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า30315 8,000 408,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
408,000นับสอง
นับสอง
408,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า30134ค่ะ หากมีมากกว่ากดบิดสู้ราคาได้410,000 บาท410,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
410,000นับสอง
นับสอง
410,000 บาทค่ะ ราคา30315 2,000 412,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
412,000นับสอง
นับสอง
412,000 บาทค่ะ ราคา 4,000เก็บราคา414,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง
414,000นับสอง
นับสอง
414,000 บาท30315สู้ต่อแข่งขัน 6,000 416,000นับหนึ่ง 416,000นับสอง 416,000 บาทค่ะ
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
ราคาที่ลูกค้า30134ค่ะ สู้ต่อบิดต่อ8,000 418,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
418,000นับสอง
นับสอง
418,000 บาท ราคาที่ลูกค้า30315
ออนไลน์
20เก็บราคา420,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
420,000นับสอง
นับสอง
420,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข30134 2,000ค่ะ422,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง
422,000นับสอง
นับสอง
422,000 บาท ราคาที่ลูกค้าหมายเลข 4,000เก็บราคา มีมากกว่ากดบิดสู้ราคาได้ 424,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
424,000นับสอง
นับสอง
424,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข
ออนไลน์
6,000ราคาเปลี่ยน 426,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
426,000นับสอง
นับสอง
426,000 บาท ราคา8,000 428,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
428,000นับสอง
นับสอง
428,000 บาท30134ได้มากกว่ากดบิดแข่งขันสู้ราคาได้ 428,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 428,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข 30134 30134 เป็นผู้ชนะการประมูลด้วยราคา 428,000 บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ